สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ และแล้วนะครับบ๊วยที่เราสั่งมาก็มาถึงแล้วนะครับ เราสั่งบ๊วยมาทั้งหมด 6 กิโลกรัมก็ตกประมาณ 300 กว่าบาทเองนะครับ รวมส่ง เราก็ได้ลูกบ๊วยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยคิดอยากจะทำ น้ำบ๊วยนะครับ เพื่อเก็บไว้กินนะครับ เก็บไว้กินได้ตลอดปี ตอนนี้เรามีบ๊วยอยู่ 6 กิโล ก็คิดว่าเราจะแบ่งมาทำน้ำบ๊วยสัก 2 กิโลนะครับ แล้วก็ ที่เหลือเราจะหาขวดโหลมาอีกที แล้วก็ จะดูว่าเราจะทำ เป็นเหล้าบ๊วย ส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวของผมก็ไม่ค่อยได้กิน พวกเหล้าอะไรเท่าไหร่นะครับ อาจจะทำเพื่อแบ่งเพื่อน ฝูงนะครับ ให้เขาได้ชิมรสชาติของเหล้าบ๊วย หอมๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ น้ำบ๊วยนะครับ เป็นน้ำบ๊วย ส่วนประกอบก็คือจะต้องใช้ นี่ครับบ๊วยสดนะครับ ซึ่งปีหนึ่งนะครับจะออกแค่เพียง1ฤดูกาลนะครับ ดังนั้นใครคิดจะทำน้ำบ๊วย ก็ รีบๆนะครับ หาซื้อลูกบ๊วยในตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าหมดฤดูกาลจะไม่สามารถหาได้ นะครับบ๊วยสดนะครับ บ๊วยสดที่เราเลือกใช้ควรที่จะใช้บ๊วยที่มีความ กรอบๆแล้วก็ ดิบนิดหนึ่งนะครับ ไม่ควรใช้บ๊วยที่ เป็นสีเหลืองแล้วก็นิ่มนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราดอง เสร็จแล้วนะครับ มันจะทำให้ ลูกบ๊วยเนี่ยเป็นผลไม่สวยนะครับ แบบนี้มันจะให้ความหอมแล้วก็ เวลาเราดองน้ำบ๊วยก็จะให้ผล บ๊วยที่ไม่เละนะครับ และมีความหอมของน้ำด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับทำน้ำบ๊วยนะครับ เราต้องมีโหลแก้ว1โหลนะครับ สำหรับโหลนี้ ก่อนที่จะนำมาใช้ควรจะนำไปลวกน้ำร้อนนะครับ เพื่อให้ เชื้อโรคที่อยู่ภายในขวดโหล ตายทั้งหมดนะครับ เป็นการทำความสะอาดขวดโหลก่อนที่เราจะนำไป ทำน้ำบ๊วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมลูกบ๊วยกันเลยนะครับ
นี่ครับเราก็เอาน้ำร้อนใส่ใน โหลแก้วนี้นะครับ แล้วก็ เขย่านะครับ เขย่าให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้เป็นเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ใน โหลแก้วตัวนี้นะครับ เวลาที่เราดองบ๊วยนะก็จะทำให้บ๊วยที่เราดองไม่เสียง่ายๆนะครับนี่ครับต่อไปเราก็จะเตรียมบ๊วยนะครับนำบ๊วยมาล้าง น้ำสะอาดตัวนี้นะครับ บ๊วยล้างน้ำสะอาด นี่ครับเลือกใช้บ๊วยที่เป็นบ๊วยดิบนะครับ จะมีความหอม เวลาที่ดองบ๊วยจะไม่เละนะครับ แล้วก็นะครับ บ๊วยเขาจะมีขั้วอยู่ตรงนี้นะครับที่หัวนะครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องเด็ดขั้วตรงนี้ออกให้หมดทุกลูกนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำไปดองกับน้ำตาลกรวดเดี๋ยวเราไล่เด็ดขั้วออกให้หมดก่อนนะครับ การเด็ดขั้วนี่ครับจะทำให้ เวลาที่เราดองบ๊วยบ๊วยจะไม่เสียนะครับ เพราะขั้วมันมีเชื้อโรคอยู่นะครับ เราต้องล้างให้สะอาด มีพวกอาจจะเป็นพวกเชื้อราอะไรอยู่นะครับในขั้วเนี่ยครับเราต้อง เอาออก นะครับที่เป็นสีดำๆแล้วก็แคะออก นะครับ ให้เป็นแบบนี้ บ๊วยที่ใช้เลือกดองก็เป็นบ๊วย ลูกเล็กนะครับ บ๊วยลูกใหญ่เนี่ย จะเอาไว้เป็นดอง เหล้าบ๊วยนะครับส่วน บ๊วยไซรัปนี่นะครับจะเป็น เราเลือกใช้เป็นลูกเล็กนะครับเพราะว่าเวลาที่เรา รับประทานน้ำบ๊วยเราก็จะ ได้กินเนื้อบ๊วยไปด้วยในตัวนะครับ ซึ่งเวลาลูกเล็กไปดองก็เวลา ดองเสร็จเนื้อเขาก็ยังคงตัวอยู่นะครับไม่เละ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่นี่ ความสุกเขาจะมีความสุกอยู่หน่อยนึงนะครับเวลาดองเสร็จ เนื้อ จะค่อนข้างจะเละนะครับ ครับเราจะมาเริ่มทำน้ำบ๊วยกันเลยนะครับเพื่อเก็บไว้กิน ในเดือนเมษาที่จะถึงนี้นะครับกินน้ำบ๊วย หวานๆชื่นใจในวันที่อากาศร้อนจัดนะครับเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นะครับและให้ความสดชื่นกับร่างกายด้วยครับสำหรับ วัตถุดิบนะครับที่เราจะใช้นะครับมี ลูกบ๊วย1กิโลครึ่งนะครับน้ำตาลกรวด1กิโลครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะทำบ๊วยไซรัปนะครับว่าเราจะ ทำอย่างไร ยากหรือง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกก็ นำบ๊วยนะครับแบ่งเป็นส่วน อันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปเลยครับ ก็กะเอานะครับประมาณครึ่งกิโล นะครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดไป น้ำตาลกรวดนะครับถุงนี้ครึ่งกิโลนะครับใส่ไปเลยครับ มันจะ ยี่ห้อนี้ก็จะก้อนใหญ่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ บ๊วยไปอีกนะครับ ครึ่งกิโล ใส่น้ำตาลกรวดไปเลยนะครับครึ่งกิโล แล้วก็จะเรียงให้เป็นชั้นๆแบบนี้แหละครับ ง่ายๆครับ ใส่บ๊วยที่เหลือลงไปครับ ใส่ไปเลย ก็เราจะได้ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับปิดฝา แล้วเก็บทิ้งไว้ในที่ ไม่มีแสงนะครับที่มืดก็จะดีนะครับเก็บทิ้งไว้1เดือน สามารถนำมารับประทานได้ อีก1เดือนเราจะมาดูกันนะครับว่า บ๊วยที่เราทำนะครับบ๊วยไซรัปที่เราทำหน้าตาจะเป็นยังไงมาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอีก1เดือนครับ นี่นะครับคือหน้าตาของบ๊วย ไซรัปนะครับที่เราเรียงไว้แล้วนะครับกับน้ำตาล เป็นชั้นๆนะครับสัดส่วนที่ใช้ก็คือน้ำตาลกรวด1กิโลครึ่ง บ๊วยสด1กิโลครึ่ง เราจะ ใส่โหลทิ้งไว้เก็บไว้ในที่มืด1เดือนนะครับ เดี๋ยวอีก1เดือนเราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูแล้วก็ชิมรสชาติของ บ๊วยไซรัปว่าอร่อย
เหมาะสมที่ท่านจะทำต่อไปอีกหรือไม่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ใครสนใจอยากจะทำบ๊วยไซรัปนะครับ รีบเลยนะครับ ซื้อบ๊วยในช่วงนี้ มีแค่ฤดูกาลเดียวนะครับทำเลยนะครับ แล้วก็ มาแชร์กันครับว่าใครทำได้อร่อยรสชาติดีเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ